โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 ประจำปีพุทธศักราช 2567 วัดบวรราชบำรุง บ้านตลาดเนินหินหมู่ที่ 1 ตำบลธาตุทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี
จุดมุ่งหมายในการจัดโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านั้นก็เพื่อให้เกิดความสมานฉันท์ของประชาชนในประเทศ เกิดความสมัครสมานสามัคคี ลดละอบายมุขสิ่งเสพติดและอาชญากรรมทั้งหลายทั้งปวง นี่คือจุดมุ่งหมายเพื่อให้เกิดความสุขในประเทศนี้ โครงการนี้เกิดขึ้นมาเพื่อให้บ้านวัดและโรงเรียนสมัครสมานสามัคคีกัน ช่วยกันสนับสนุนกิจการของประเทศให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขลดละอบายมุขและสิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวงในสำหรับในปีนี้จังหวัดชลบุรีจัดกิจกรรมที่อำเภอบ่อทองเพื่อให้ประชาชนและวงการคณะสงฆ์และราชการคือบ้านวัดและโรงเรียนนั้นได้ร่วมกิจกรรมกันณสถานที่แห่งนี้จึงขออนุโมทนาสาธุการ
ในโอกาสที่ หมู่บ้านรักษาศีลห้าวัดบวรราชบำรุงหรือวัดเนินหินของเรานี่ในการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยดีก็ขออนุโมทนาขอบคุณในทุกๆส่วนที่ให้ความร่วมมือและร่วมกันประพฤติปฏิบัติจนทำให้งานของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอันเป็นสิ่งที่ปรารถนาของทุกคน
กระผมอาตมาภาพมีนามว่าพระมหาสนั่นสุจิตโต นักธรรมเอกปริญญาธรรม6ประโยคเจ้าอาวาสวัดบวรราชบำรุงเจ้าคณะตำบลธาตุทองวัดบวรราชบำรุงนี้ก็เริ่มก่อตั้งในปี 2522 เดิมเป็นสำนักสงฆ์ก่อนชื่อว่าบุญบวรสถิตโดยมีหลวงปู่บุญปัจจุบันนี้ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสที่วัดทุ่งเหียงร่วมกับคุณพ่อกำนันประจักษ์คุณแม่หอมสุรกิจบวรซึ่งเป็นเจ้าของที่ได้มีจิตศรัทธาบริจาคที่ดินจำนวน12ไร่เศษเพื่อสร้างเป็นสำนักสงฆ์บุญบวรสถิตต่อมาหลวงปู่บุญท่านก็ได้ส่งหลวงปู่หรือหลวงพ่อเฉียบปริปุณโญมาเป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์ที่นี่ในปี 2529 ทางหลวงพ่อเฉียบปริปุณโญพร้อมด้วยชาวบ้านตลาดเนินหินก็ได้เสนอสำนักสงฆ์บุญบวรสถิตเป็นวัดโดยได้นามว่าวัดบวรราชบำรุงคำว่าบวรนั้นส่วนหนึ่งมาจากนามสกุลของเจ้าของผู้บริจาคที่ดินก็คือคุณพ่อกำนันประจักษ์คุณแม่หอมสุรกิจบวรแล้วก็จึงบอกว่าคำว่าราชก็คือราษฎรหรือประชาชนทั่วไปช่วยบำรุงอุปถัมภ์วัดและพระพุทธศาสนาจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็นับได้เวลา 45 ปี ซึ่งในการบริหารจัดการวัดก็เน้น ทั้งหลักพุทธศาสตร์และศาสตร์ของพระราชามาประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ทั้งทางศาสนาและแก่ทางสังคม
จากตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา พื้นที่บริเวณนี้เป็นเมืองเก่าแก่ของนายกองพลาธิการ ทหารพระเจ้าตากสินมหาราช เจ้าผู้ครองนครที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรม นามว่าพญาเร่ เป็นเมืองเก่าสมัยทวารวดี ยุคสมัยเดียวกันกับเมืองโบราณสีเทพ อยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 16 และในปีพุทธศักราช 2460 ได้มีการขุดพบแร่ทองคำโดยชาวกุลากลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อย ซึ่งอพยพมาจากพม่ามาตั้งถิ่นฐาน จึงมีการเรียกขานนามพื้นที่แห่งนี้ว่าบ่อทอง และได้ใช้ชื่อนี้มาจนถึงปัจจุบัน อำเภอบ่อทองแต่เดิมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอพนัสนิคม ได้รับการประกาศแยกพื้นที่ออกมาเมื่อปีพุทธศักราช 2521 แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 6 ตำบล โดยชื่อเรียกของแต่ละพื้นที่นั้นล้วนแล้วแต่มีความหมายถึงทองคำแร่ธาตุอันล้ำค่า มีบ่อทอง มีธาตุทอง มีพลวงทอง วัดสุวรรณบ่อกวางทองลองค้นหา เกษตรสุวรรณอันชื่อนี้มีที่มา หลอมรวมกันนามนั้นหนาว่าบ่อทอง
สวัสดีครับ ผมนายนันทวัฒน์ทองช่วงในอำเภอบ่อทองสำหรับอำเภอบ่อทอง มีเนื้อที่ประมาณ 780 ตารางกิโลเมตร แบ่งออกเป็น 6 ตำบล 47 หมู่บ้าน มีประชากร 45,000 คน ส่วนมากประกอบอาชีพทางการเกษตร ในระยะเวลาที่ผ่านมาอำเภอบ่อทองร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำทางศาสนา จัดกิจกรรมส่งเสริมความปรองดอง สมานฉันท์และความสมัครสมานสามัคคีในพื้นที่ เช่น กิจกรรมในอำเภอพาเข้าวัด โดยในแต่ละเดือนทุกวันพระอำเภอบ่อทอง จะเชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน นักเรียนนักศึกษา เข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังเทศน์นอกจากนั้นยังร่วมกับภาคีเครือข่าย นิมนต์พระภิกษุสงฆ์และผู้นำศาสนาในพื้นที่ ลงเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ มอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค กับกลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้ผู้ติดเตียง โดยปัจจุบันอำเภอบ่อทองและภาคีเครือข่ายดำเนินการครบถ้วนทั้ง 6 ตำบล ในพื้นที่อำเภอบ่อทองครับ
ในนามของผู้นำท้องถิ่นนะครับ ก็มีหน้าที่ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ท้องถิ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ประชาชนได้เป็นคนดี ประชาชนเป็นคนดีสังคมก็ดีตามมาครับ ในส่วนของเทศบาลตำบลท่าทองที่เข้ามามีส่วนร่วมกิจกรรมภายในวัดนี้ก็มีการทำจิตอาสานะครับบูรณะรอบๆบริเวณวัดเพื่อวัดดูสะอาดสวยงามนะครับ แล้วก็นิมนต์ท่านอาจารย์ไปสอนนะครับ ให้ความรู้ในเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมของพนักงานและก็สมาชิกครับ
โครงการหิ้วตะกร้าเข้าวัดนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่เราส่งเสริมให้ทางชาวบ้านนะคะ รวมถึงพนักงานเทศบาลตำบลท่าทองคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าทองนะคะ ได้ร่วมกันเข้าวัดค่ะ ได้ฟังธรรมะจากพระคุณเจ้านะคะ ในการอบรมสั่งสอนให้พวกเรานั้นได้ถือศีลห้าเป็นปกตินะคะ พระคุณเจ้านั้นก็ได้ดำเนินการในเรื่องของรักษาศีลห้ามาโดยตลอดนะคะทำให้วัดนี้และชุมชนนี้นะคะมีความรักในวัดบวรราชบำรุงค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมกำนันสิทธิศักดิ์สุรกิจบวรนะครับ เป็นกำนันของตำบลท่าทองนะครับ และอีกตำแหน่งหนึ่งผมก็เป็นนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่ของจังหวัดชลบุรีด้วย หมู่บ้านศีลห้านะครับ ของตำบลเราก็ทำมากันนานๆแล้วครับ ผมมีความรู้สึกปลื้มปิติและยินดีที่ได้จัดงานในครั้งนี้นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นกำนันของตำบลท่าทอง พร้อมที่จะสนับสนุน ผมก็ขอให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยความยินดีครับ
มีการดูแลรักษาความสงบจากสถานีตำรวจภูธรบ่อทอง
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจตรีสอนพรมสุบรุงศิลป์นะครับสารวัตรบริการสภ.บ่อทองสภ.บ่อทองเรามีนโยบายเรื่องหมู่บ้านรักษาศีล 5ว่าพยายามจะให้ประชาชนที่อยู่ในบริเวณสภ.หรือในเขตพื้นที่เรามีความเป็นอยู่สงบและอยู่ในความเรียบร้อยนะครับไม่ให้มีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้น ทางสภ.บ่อทองเนี่ยมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเรายินดีที่จะให้การช่วยเหลือดูแลส่วนในเรื่องอาชญากรรมเนี่ยทางสภ.บ่อทองเหตุอาชญากรรมสงบเรียบร้อยดีครับ
มีการดูแลสุขภาพของคนในชุมชนจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงตะกู
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนงสอนจันทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงตะกูค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบึงตะกูนะคะ ก็มีหน้าที่หลักในการดูแลสุขภาพประชาชนนะคะ จะมี 4 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน ข้อ 1 ก็คือการส่งเสริมสุขภาพประชาชนนะคะ ส่งเสริมให้มีสุขภาพดี เราจะมีการดูแลกันตั้งแต่ทุกกลุ่มวัยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนท้องเลยนะคะ การไปฝากครรภ์การรับยา การตรวจสุขภาพ จนถึงการคลอด จนถึงการดูแลหลังคลอด ต่อไปก็ดูแลกลุ่มเด็กเล็ก เด็กวัยเรียน กลุ่มวัยรุ่น วัยทำงานนะคะ แล้วก็ไปจนถึงกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งก็ต้องส่งเสริมสุขภาพให้ความรู้ประชาสัมพันธ์ความรู้ต่างๆ ให้ประชาชนเนี่ยมีความรู้และสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้ ข้อที่ 2 ก็คือการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อนะคะ ก็คือจะมีกลุ่มอสมนะคะ เป็นภาคีเครือข่ายแกนนำหลักที่ช่วยดูแลเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากกลุ่มอสมแล้วเรายังมีวัดทางโรงเรียนทางผู้นำชุมชนนะคะ ซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายซึ่งสามารถเป็นแกนนำให้กับรพสตได้เป็นอย่างดีค่ะ ส่วนที่ 3 ก็คือการรักษาพยาบาลเบื้องต้น อันนี้ก็จะทำในพื้นที่รพสตของเรานะคะ ส่วนข้อที่ 4 ก็คือการฟื้นฟูสภาพผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ก็ เราก็จะมีการติดตามเยี่ยมบ้านในกลุ่มนี้ก็จะมีภาคีเครือข่ายมาร่วมด้วยอีกแล้วค่ะเราจะเน้นการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายเน้นการปองดองสมานฉันท์ค่ะแล้วก็เรามีการประชาสัมพันธ์เรื่องของศีลห้าเข้าไปด้วยนะคะเวลาที่เรามีการจัดโครงการต่างๆ การอบรมต่างๆเราก็จะสอดแทรกเรื่องนี้เข้าไปด้วย
วัดบวรราชบำรุงแห่งนี้นะคะก็เป็นแกนนำหลักด้านศาสนาสำคัญอีกด้านหนึ่งที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้มาขับเคลื่อนในมิติชุมชนคุณธรรมณชุมชนบ้านตลาดเนินหินแห่งนี้นะคะซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ได้นำโครงการที่สำคัญของกระทรวงมาขับเคลื่อนนะคะในหลายโครงการนะคะโครงการแรกคือโครงการชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขับเคลื่อนด้วยพลังบวรนะคะซึ่งก็ดำเนินงานมาหลายปีแล้วอีกโครงการหนึ่งคือเรื่องของโครงการชุมชนคุณธรรมพลังบวรในมิติศาสนาแล้วก็โครงการหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางศาสนานะคะซึ่ง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยก็ได้มาร่วมกับชุมชนในตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองแห่งนี้ในการดำเนินงานทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งแล้วก็ล่าสุดนะคะเราก็ได้ดำเนินการโครงการ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์ก็ในการนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็ได้คัดเลือกวัดบวรราชบำรุงนะคะโดยร่วมกับตำบลท่าทองร่วมกับอำเภอบ่อทองจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะซึ่งจากการขับเคลื่อนทั้งหมดทั้งปวงของโครงการต่างๆในการนี้ก็เกิดจากว่าชุมชนมีความเข้มแข็งนะคะทั้งบ้านทั้งวัดคือวัดบวรราชบำรุงแล้วก็วัดใกล้เคียงอีกทั้งโรงเรียนแล้วก็หน่วยราชการร่วมกันดำเนินการนะคะจนเกิดเป็น ชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็เกิดโครงการต่างๆที่จังหวัดได้มาให้ความร่วมมือขึ้นนะคะซึ่งการดำเนินงานต่างๆเหล่านี้ก็น่าจะเป็นอีกผลสำเร็จหนึ่งของการขับเคลื่อนให้สอดคล้องตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์นะคะโดยชั้นหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5ค่ะ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านตลาดเนินหินสุรกิจบวรราชอุปถัมภ์นะคะอยู่ใกล้กับวัดบวรราชบำรุงนะคะก็ใช้สถานที่ในการเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมมีกิจกรรมประจำสัปดาห์คือการสวดมนต์ทุกวันศุกร์แล้วก็จะมีกิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้รอบๆวัดตามโคกหนองนาโมเดลเป็นศาสตร์ของพระราชาตามแนวของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียนก็จะได้รับความรู้และสามารถนำไปใช้บูรณาการในการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดียิ่งค่ะ
โรงเรียนบ้านโป่งเกตนะคะได้ร่วมกับวัดบวรราชบำรุงนะคะจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆนะคะร่วมกับวัดนะคะเช่นวันเข้าพรรษาการสวดมนต์สรพัญญะที่วัดมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้เด็กเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาโดยพระอาจารย์นะคะก็จะมาสอนพระพุทธศาสนามอบทุนการศึกษาการกิจกรรมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะสู่การศึกษา เราจะร่วมกิจกรรมกับวัดบวรราชบำรุงเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมอยู่ตลอดเวลาค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 1 มีการอบรมอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน เพื่อให้อาสาสมัครที่ผ่านการอบรม สามารถเป็นกำลังในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัย รวมถึงช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว พร้อมเผชิญเหตุที่เกิดขึ้นได้ทันที เพื่อให้ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 2 มีการอบรมและส่งเสริมอาชีพให้แก่ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลธาตุทอง ส่งเสริมการประกอบอาชีพและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เกษตรกรรม และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
สวัสดีค่ะ ในกลุ่มของเรานะคะก็ได้มีความปรองดองกัน มีความรักสามัคคี มีความรักซึ่งกันและกัน แล้วก็เพื่อได้ช่วยเหลือเพื่อนๆ ที่ไม่มีอาชีพส่งเสริมไม่มีอาชีพ โดยพวกเราโดยดิฉันเป็นประธาน แล้วก็มีน้องๆอีกหลายท่าน ไปช่วยเหลือผู้ที่ไม่มีอาชีพให้เขามีอาชีพเราส่งเสริม โดยมีที่ขายให้กับสมาชิกที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ ซึ่งใครที่ไม่มีอาชีพสามารถเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราได้ แล้วเราก็มีคลินิกโอท็อปค่ะ ก็คือเราจะไปเยี่ยมตามผู้ที่จดทะเบียนโอท็อปกับเรา ซึ่ง เราเรียกว่าเขาหลับแล้วเราไปปลุกให้เขาตื่น โดยการไปช่วยเหลือว่าเขา ขาดแคลนด้านไหนหรือบกพร่องอะไรต้องการอะไรให้เราช่วยเหลือ เราก็ไปกับคณะกรรมการไปช่วยเหลือเขาให้เขามีที่ขายแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ค่ะโอท็อปของเรานะคะโอท็อปบ่อทอง เรายินดีและร่วมมือสนับสนุนโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 3 มีการอบรมให้ความรู้ในการป้องกันโรคติดต่อ โครงการป้องกันปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีภูมิคุ้มกัน เข้าใจปัญหา และเติบโตไปอย่างมีคุณภาพ กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 4 มีการจัดการแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสัมพันธ์ และความสามัคคีของคนในท้องถิ่นชุมชน
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสำรวยแสงตะวันนะครับ เจ้าของกิจการบ่อทองบุรีนะครับ และอีกหนึ่งตำแหน่งที่ได้รับหมาดๆปีนี้นะครับ ในคนดีศรีเมืองชลนะครับ สาขาพาณิชยกรรม และสาขาการท่องเที่ยวนะครับ บ่อทองบุรีเนี่ยทุกวันมาเนี่ย ตั้งแต่เปิดบ่อทองบุรีมาเนี่ย เรามีกิจกรรมในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เนี่ย ทุกเดือนครับ
ค่ะ ในส่วนของดิฉันนะคะก็มีที่จะ เกี่ยวกับทางวัดหรือศาสนาที่เราได้ไป บำเพ็ญบุญไปปฏิบัติธรรมมาอย่างเงี้ยเราก็จะนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ มาบอกให้กับลูกน้องว่า หนึ่งก็คือการมารยาทหรือว่าการไหว้นะคะเราก็จะเอามาใช้กับร้านอาหารของเราค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องลักเล็กขโมยน้อยหรือว่าเจอของอะไรเงี้ยเราก็ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่เรามาบอกกับพวกเด็กๆแล้วก็เด็กร้านอาหารทุกคนจะได้ร่วมกิจกรรมทำบุญกับที่ทางร้านอาหารที่เรานิมนต์พระนะคะเด็กนี้ก็ เข้าถึงธรรมะได้ทุกคนค่ะเพราะบางคนไม่เคยไปวัดแต่ที่มาอยู่ที่บ่อทองบุรีนะคะเด็กๆทุกคนได้ทำบุญค่ะก็คือเขาก็สุขใจนะคะที่ได้ทำบุญร่วมกับร้านอาหารบ่อทองบุรีของเราได้ทุกๆเดือนค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมยงยุทธเลาจิตอะไรนะครับ เป็นเจ้าของสวนมะเดื่อฝรั่ง The Fig Nature Garden นะครับ อยู่ที่ตำบลท่าทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับผม ครับผม ก็คือณปัจจุบันเนี่ยสวนได้อยู่ใกล้กับทางวัดของบวรราชบำรุงที่ตำบลท่าทองตรงนี้นะครับ ก็คือเรามีส่วนร่วมกันพัฒนาเรื่องของเกษตรพอเพียงตามรอยทฤษฎีของในหลวงในรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็คือเราพยายามจะสนับสนุนเรื่องของความเชื่อมโยงของชุมชนนะครับ แล้วก็สร้างเป็นสวน แบบ ทฤษฎีใหม่นะครับ เราได้นำต้นไม้ที่เราคิดว่ามีประโยชน์กับทางวัดและก็ชุมชนเนี่ยนำมาให้ทางวัดรวมถึง ทางวัดนะครับ แล้วก็เราเนี่ยได้มีการเชื่อมโยงพวกเด็กนักเรียนบางส่วนเนี่ยเข้าไปช่วยงานที่สวน แล้วก็พัฒนาทักษะทางด้านการเกษตรบ้างนะครับ เพื่อพัฒนาเด็กในชุมชนให้มีความสามารถทางด้านการเกษตร แล้วก็พัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืนได้นะครับผม
กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่ 5 มีการส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชน ฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภัยของยาเสพติด เพื่อต่อต้านยาเสพติดให้แก่เด็กและเยาวชนในชุมชน มีการส่งเสริมการปฏิบัติธรรมของวัดและสำนักปฏิบัติธรรมตามหลักไตรสิกขา เพื่อก่อให้เกิดความสงบสุขกับคนในชุมชน
โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีล 5ซึ่งดิฉันถือว่าเป็นโครงการที่สำคัญ และนับเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของคณะสงฆ์และหน่วยงานนะคะ มีหน่วยงานที่มาร่วมกันในการขับเคลื่อนโครงการไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาคีภาคเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน เห็นภาพได้ว่ามีความสมัครสามัคคีกันไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดและโรงเรียนนะคะ ในนามของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชลบุรีนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณคณะสงฆ์จังหวัดชลบุรีที่ท่านให้การสนับสนุนการดำเนินงาน และขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีท่านนายอำเภอบ่อทองนะคะ ชาวบ้านตลาดเนินหินและชุมชนณที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนด้วยกันนะคะ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้จนประสบความสำเร็จนะคะ และสุดท้ายนะคะดิฉันหวังว่าโครงการนี้จะมีการขยายผล และก็มีการต่อยอดให้กับชุมชนและหมู่บ้านอื่น เพื่อเป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5ต่อไปค่ะ
หมู่บ้านใดสามัคคีเป็นที่ตั้ง หมู่บ้านนั้นมีพลังสุขสันต์ทั่ว หมู่บ้านใดมีศีลห้ารักษาตัว หมู่บ้านนั้นไม่หมองมัวจักปลอดภัย หมู่บ้านใดบำเพ็ญทานการกุศล หมู่บ้านนั้นบุญบันดลมงคลให้ หมู่บ้านใดเจริญภาวนารักษาใจ หมู่บ้านนั้นจักยิ่งใหญ่ไปอีกนาน หมู่บ้านใดกตัญญูรู้หน้าที่ หมู่บ้านนั้นเกิดคนดีที่สืบสาน หมู่บ้านใดมีเมตตาสาธุการ หมู่บ้านนั้นสุขสำราญเบิกบานใจ หมู่บ้านใดปฏิบัติธรรมคำพระสอน หมู่บ้านนั้นจักนั่งนอนเป็นสุขใส หมู่บ้านใดกราบไหว้พระรัตนตรัย หมู่บ้านนั้นพ้นโลกภัยสุขใจเทิน